คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับงวดแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดที่แล้วนะครับผม ก็เดินทางมาถึงงวดที่นะครับ งวดที่4นะครับเป็นวันที่9นะครับกุมภาพันธ์ 2565 นะครับแนวทางนะครับเลขที่ออก942 622นะครับผม FC พี่น้อง942 622นะครับทางสปป.ลาวจะเอา94เป็นเกณฑ์ล่างนะครับฝั่งไทยจะเอา26นะครับเป็นเกณฑ์ล่างสำหรับ22บนด้วยกันนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมเข้าเฉพาะเลขธูปนะครับผม เลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็ สูตรตารางวันนะครับ สูตรตารางวันนะครับแอดมินดึงมาไม่ถูกตัวนะครับกราบขอโทษขออภัยสูตรเจาะของเรางวดนี้พลาดนะครับผมพลาดก็คือพลาดนะครับผมเข้าก็คือเข้านะครับหลุดก็คือหลุดงวดนี้หลุดนะครับ ได้โชคดีเฉพาะ FC พี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าเอาเลขตารางวันจับนะครับจับเลข2แล้วก็จับเลข9นะครับก็เข้า26แล้ว94นะครับก็พี่น้องได้โชคดีกันอยู่นะครับกับตารางสูตรของมังกรทองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับแนวทางเราก็เดินทางมา3งวดแล้วงวดที่แล้วก็ให้เข้า55อยู่นะครับออกตัวเดิมนะครับ38แต่แอดมินให้กัน55นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมพลาดนะครับ ยอมรับว่าพลาดเข้าเฉพาะเลขในตารางนะครับโอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่เอาตารางไปชมนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับสูตรของ มังกรทองนะครับสูตรนี้เป็นสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับผมสูตรนี้ใช้ไม่ได้นะครับ หวยหุ้นก็ใช้ไม่ได้นะครับเป็นสูตร กำลังวันนะครับสูตรตารางวันคำนวณสูตรดูแล้วรวยนะครับ เป็นสูตรของ แอดคิมนะครับได้สืบทอดมาต่อรุ่นนะครับ ก็เข้าดีนะครับแอดมินก็จะมาสรุปแนวทางไทยให้ดูสำหรับวันที่ 17 วันจันทร์นะของรัฐบาลไทยนะครับเลขออกเลยวันที่ 17 ครั้งแรกเลย ออก 2992 นะครับเลขล่างเข้านะครับข้างบนก็ 59 นะครับ เลข 3 ตัวออก 159 นะครับเกี่ยวเข้า 3 ตัวนะครับจับคู่ดิบก็ได้นะครับแต่ว่าแอดมินจะมีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับ สำหรับวันอังคารนะครับของรัฐบาลไทยนะครับเลขออกวันที่ 1 กุมภาพันธ์เลขเข้านะครับ30นะครับ30เต็มๆเลยนะครับมากับเลขส่วนเกินนะครับเลขที่ออก308นะครับเลขบนแอดมินให้307แต้มเดียวนะครับผมก็ถือว่าเข้าเฉพาะเลขล่าง สำหรับนะครับผมวันพุธนะครับผมที่ผ่านมาก็มานะครับผมเลขที่ออก94นะครับนี่นะครับ94พี่น้องบางท่านจะเอา94นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับ นี่2ก็มานะครับเลข2ก็มานะครับ ถ้าจับได้แถวบนนี่แจ่มเลยนะครับแอดมินจับได้0แล้วก็5ประมาณนี้แหละนะถ้าจำได้ ไม่แน่ใจนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับผมเนาะหลุดก็คือหลุดนะครับจับไม่โดนถ้าจับแถวกลางนี่จะได้เฮอยู่นะครับสูตรก็ยังแม่นอยู่นะครับเพียงแอดมินจับไม่โดนงวดนี้กราบขอโทษขออภัยนะครับสำหรับงวดนี้ก็จะแก้แค้นให้พี่น้องนะครับอ่ะก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตารางสูตรนะครับก็จะใช้เลขสูตรจากทางช่องแล้วก็เลขมังกรทองนะครับส่วนมากจะเป็นเลขมังกรทองมากกว่านะครับ เด่นๆนะครับก็จะมี6มี1มี0มี4มี7มี3จับคู่จับวินได้นะครับถ้าสนใจนะครับอันนี้คือเลขสูตรมังกรทองเข้าดีนะครับผม สำหรับสูตรเจาะงวดนี้และแก้แค้นนะครับแอดมินก็จะเจาะเน้นๆนะครับจะใช้สูตรของมังกรทองแล้วก็สูตรจากทางช่องก็คือเด่น0กับ9นะครับสายวิ่งสายรูดรูด0กับ9นะครับเพื่อความชัวร์ เด่น0นะครับแอดมินก็จะเจาะให้3คู่นะครับสำหรับคนงบน้อยจะเจาะให้2คู่นะครับ เด่น0เด่นประกบคู่ตามสูตรนะครับก็ขอให้มางวดนี้เนาะเจาะเน้นๆเลยก็จะมี02 01 70นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผม0220นะครับ0770สำหรับคนงบปานกลางก็10นะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ ครับผมก็มาไปกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุด เด่นนะครับอันนี้คือรองรูดนะครับจะให้รองนะครับ9อยู่ด้านล่างนะครับ ชุดรองรูดนะครับผมถ้าสนใจนะครับจะเจาะอยู่ที่6นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ0นะครับ6ก็มีสิทธิ์นะครับเด่น6ก็จะมี06 65 67นะครับก็เจาะได้3คู่นะครับเด่นๆก็จะเป็น67นะครับผม6776นะครับ6776 6006ระวังไว้นะครับผม2ตัวนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ0นะครับก็จะเจาะให้2คู่นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมคือเน้นรองรูด9นะครับผม9ก็ มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับผมงวดนี้อย่าชะล่าใจนะครับมาสูงมาต่ำแน่นอน9เด่นๆก็จะมี29 96 98นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็จะเป็น 2992 ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ เบ๊ะเจ๊ที่สุดนะครับ2992 9669 ระวังไว้นะครับ98 ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินเจาะมาให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกกัวนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับจะพูดจะวินงวดที่แล้วก็มานะครับผมเนาะ94นะครับ สำหรับนะครับผม3ตัวก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีเด่นๆด้วยกันนะครับผม3คู่นะครับ เจาะออกมาแล้วก็จะได้770 129 099นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดเด่นนะครับผม3ตัวนะครับ สำหรับชุด4ตัวนะครับก็จะมีเจาะมาให้นะครับก็จะมี6770 0129 2099นะครับสำหรับตัวเลขชุด4ตัวนะครับสามารถ รับชมได้เลยนะครับก็คัดมาอย่างดีนะครับ สำหรับเบิ้ลระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเบิ้ลนะครับ กันได้กันนะครับก็ระวัง00 6699มาให้เห็น2งวดแล้วนะครับผมเนาะ ฝั่งไทยนะครับงวดที่แล้วฝั่งลาวเจอ6 7งวดซ้อนเลยนะครับฝั่งนี้ฝั่งไทยก็เห็นเลยครั้งหนึ่งงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ งวดที่แล้วเราก็ให้เข้า11งวดนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับผมอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียววิ่งบนวิ่งล่างคอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆมา FC พี่น้องรับชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับจงมีแต่ความสุขนะครับมีแต่ความโชคดีนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับสำหรับ FC มิตรรักของแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ